ครับไป ลุยต่อครับ stage ที่2มุดโอ้โห วิว โอ้โหรอบนี้ก้มอย่างเดียวครับ ก้มอย่างเดียวครับทีนี้ก้มอย่างเดียวไป โอ้โหคุณตลก กระโดดข้ามเลยไหมเฮ้ยนี่จำได้ไปล้างแค้นเหรอไปล้างแค้นเหรอ
ติดแงกเลย
ไม่เอาละ
ทางไหนวะ
เฮ้ยทางนี้ถูกแล้วเฮ้ยทีนี้นั่นออกนั่นออกถูกแล้ว
อันนี้ออกใช่ไหมที่ว่าจักรยานมาเจอเรา
ใช่ เฮ้ย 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 ไม่ใช่จักรยานไอ้พวกสตาฟเนี่ย วันนั้น เฮ้ย เฮ้ย พี่เล่นได้พี่ตอนนี้เขายังไม่มาบอก วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ เฮ้ย ชัว ชัวเฮ้ยเอาอีกแล้วหนาม โดนนิ้ว โดนนิ้ว วู้ วู้ เอ้ย วู้ เข้าแบงค์วับ แบงค์อะไรครับแบงค์อะไรแบงค์ร้อยแบงค์พัน โอ้ยเจ็บมือ วู้ เอาดิ เอาดิพี่ไปทางนี้เต้ไปทางนู้น เอาดิ เอาดิเฮ้ยแม่งคนละทาง เฮ้ยคนละทาง เฮ้ยคนละทางเฮ้ย เฮ้ยคนละทางเว้ยเฮ้ยเฮ้ยคนละทางเว้ย
มีดอกมีนี่ลงด้วย
โอ้ยมีไอ้นั่นนิ่มๆเลย ท่าวะ คนละทาง เฮ้ยเฮีย เอาดิ วู้ วู้วู้ one two three go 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 วู้วู้ วู้ วู้มุดครับมุด เฮ้ย เฮ้ย สัว สัวสัว วู้ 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 มันจริง ไป ไป ไปเลยเต้ไปเลยอย่าหยุดเต้ไป เฮ้ยเฮียเลียมีนี่สัตว์ ไปเลยเต้ไป ไปอย่าหยุดเต้ไปอย่าหยุด เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อันนี้สุดหรือยังวะ
ยังออกต่ออีก
ดูมุมกัน น่าจะมันนะเมื่อกี้นี้